มีเรื่อง ที่ติดค้างไว้เรื่องหนึ่ง เรื่องของคำว่า วิปัสสนา วิปัสสนา เป็นคำที่ ใช้กันในหมู่นักปฏิบัติ แม้แต่พวกที่ไม่ปฏิบัติพอได้ยินคำว่าวิปัสสนาเนี่ยก็จะ นึกถึงการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิอะไร เจริญวิปัสสนากรรมฐานอะไรนะ ก็เป็นคำที่เราเข้าใจกันว่ามันคือการปฏิบัติธรรม แม้แต่พวกฝรั่งบางทีเขาแปลว่า meditation วิปัสสนาแปลว่า meditation ซึ่ง คลาดเคลื่อนคลุมเครือไปมาก แต่ก็มันก็เป็นวิธีการปฏิบัติธรรมแบบหนึ่งนั่นแหละ แต่ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าวิปัสสนาก่อน ให้เข้าใจความหมายของคำก่อน จะทำยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่แยกเป็นสองคำสองส่วน คำว่าวิกับคำว่าปัสสนา วิเนี่ยแปลว่า แจ้ง แปลว่าจริง ก็ได้แปลว่าแตกต่างก็ได้ วิแปลว่าจริงก็แล้วกัน แจ่มแจ้ง ชัดเจนจริงๆนะ ปัสสนาเนี่ยมันมาจากคำว่าปัญญา ปัสสนาแปลว่า รู้เห็น ถ้ารวมสองคำมันก็แปลว่ารู้จริง วิจริง ปัสสนารู้รู้จริงเห็นจริง เกิดปัญญา วิปัสสนาแปลว่าเข้าไปรู้ความจริง เห็นของจริง นะให้เข้าใจคำนี้ไปก่อนนะ ก็ต้องแยกของจริงกับของไม่จริงให้ได้ก่อน ถ้าจะเริ่มปฏิบัติเนี่ยบางครั้งถ้าเรา ไม่รู้ของจริงของปลอมเนี่ย งงหมดเลย ผิดเพี้ยนไปก็มี เอาว่าของจริงกับของปลอมเนี่ยมันต่างกันยังไง ของจริง ไม่คิด ของปลอมมันคิดเอา ถ้ามันคิดเอามันฟังเอา มันอ่านเอา อันนี้เป็นของปลอม ถ้าของจริงมันต้องเข้าไปสัมผัสต้องไปรู้สึกได้ สัมผัสได้รู้สึกได้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายทางใจ ต้องเห็นของจริง ถึงจะรู้ว่ามันเป็นของจริงนะ ตอนอาจารย์บวชใหม่ๆจำได้เลยพรรษาสามพรรษาสามเนี่ยสอบทางเอกเสร็จแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไร มันว่างๆเนี่ยก็เลย ลองศึกษาไอ้พวกพระเครื่องเนี่ยเรื่องพระเครื่อง มีโยมคนหนึ่งเนี่ยชื่อไอ้ตีตีเป็นเซียนพระมันก็เอาพระ มาขายพระ ตามวัดต่างๆนี่แหละนะ ตอนนั้นหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยดัง ออกรุ่นใหม่มา ไอ้ตีมก็เอาพระมาขายผมเนี่ย บอกว่าเนี่ยของจริง ได้มาจากวัดเราก็ดูนะมีกล่องมีอะไร คมชัดเป็นเหรียญ สวย ก็เช่าไว้ 2-3 วันมีโยมอีกคนหนึ่งก็เป็นพวกเซียนพระเหมือนกันแหละ มันก็เข้ามาหาผมมันบอกอาจารย์ เรียกหลวงพี่หลวงพี่เช่าของปลอม ไอ้ตีมันเอาของปลอมมาหลอกหลวงพี่ ผมก็ถามเองรู้ได้ไงว่ามันปลอม นั่นมันก็หยิบของจริงมาให้ดู บอกเนี่ยผมไปเช่ามาจากวัดเลยของจริง พอมาเทียบกันมันต่างกันมากเลย ของจริงเนี่ยคมชัดมากเห็น ริ้วจีวรนะเอากล้องส่องเห็นริ้วจีวรเห็นจุด ความละเอียดต่างๆเห็นนิ้วมือเลยเห็นเล็บเลย นะของปลอมนี่ไม่มีความคมชัดเลย โดนหลอก ตั้งแต่นั้นนะผม ไม่สนใจเรื่องพระเครื่องเลย ก็ยังสนใจบ้างแต่ว่าไม่ ติดตามไม่อะไร พวกเล่นพระเนี่ยเขาต้องเห็นของจริง คนที่เก่งๆเนี่ยคือคนที่เห็นของจริง พอเห็นของจริงเนี่ยเขาจะรู้ว่าของปลอมมันเป็นยังไง แต่ถ้าคนไหนไม่เคยเห็นของจริงเนี่ยมันแยกไม่ออกมันเห็นว่าของที่ตัวมีอยู่เนี่ยเป็นของจริง เพราะมันไม่เคยเห็นของแท้ของจริง ต้องแยกให้ออกของจริงเนี่ยมันต้องเข้าไปเห็นเข้าไปรู้ ไอ้ของที่เรามีอยู่แล้วเขาบอกว่าจริงมันยังไม่ใช่ อันนี้แค่เรื่องของทั่วๆไปนะ สินค้าต่างๆก็มีของจริงของปลอมของแบรนด์เนมต่างๆบางครั้งก็ปลอมนะ แต่นี่มันเป็นเรื่อง การปฏิบัติวิปัสสนาก็เหมือนกันเราต้องแยกให้ได้ของจริงของปลอม ของจริงเนี่ยมัน พ้นจากความคิดนะ แยกเป็นสองส่วนก่อนนะถ้าจะปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยให้แยกเป็นสองส่วนก็คือ ความคิดกับความรู้สึกแค่นี้แหละ ถ้าแยกได้เนี่ยปฏิบัติธรรมเดินหน้าต่อไปได้ หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภเนี่ย ท่านบอกไว้เลยว่า ถ้ายังไม่รู้จักความคิดตัวเองเนี่ยยังไม่ขึ้นวิปัสสนา ถ้ายังไม่รู้จักความคิดไม่เห็นความคิด ปรุงแต่งในใจเราเนี่ย เดิน กรรมฐาน ปฏิบัติวิปัสสนา ไม่มีทางก้าวหน้าได้หรอก เพราะมันแยกไม่ออก ของจริงกับของ ปลอม ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตนะท่านพูดไว้นะ ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของจริงนิ่งเป็นใบ้ของจริงนะมันไม่มีเสียงไม่มีพูดมันพูดออกมาไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นความรู้สึก นะจับหลักนะความคิดกับความรู้สึกความรู้สึกนะมันของจริง ไอ้ความคิดนะมันของปลอม แต่ความคิดมันก็จริงแบบความคิดแต่ว่า เอาว่ามันเป็นของปลอมไปก่อน ความคิดกับความรู้สึก เช่นนึกเราลองทำดูเลยก็ได้นั่นแหละ นึกในใจนึกคำว่า ไฟร้อน เปลวไฟ มันร้อน อันนี้คือเรานึกในใจ อันนี้ของปลอม เปลวไฟมันร้อน แล้วเรามองไปที่เทียนเนี่ย เราเห็นเปลวไฟมีแสงมันพลิ้วไปพลิ้วมาเนี่ยอันนั้นคือไฟ ไฟของจริง ไฟของจริงกับคำว่าไฟที่เรานึกเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ถ้าเราลองไปจับที่เปลวไฟ ความร้อนเกิดขึ้นที่มือ ร้อนเลยร้อน จับไม่ได้ ไอ้คำว่าร้อนที่เรานึกกับความร้อนที่มือเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ของจริงมันอยู่ตรงที่ความร้อนที่เปลวไฟ แต่ที่เรานึกอยู่ว่าไฟมันร้อนเนี่ยมันของปลอม วันนี้อาจารย์ก็มีเนี่ยไอ้น้ำชาเย็นวันนี้ชา โยมถวายชาเย็น ชาดำเย็น คำว่าชาดำเย็นอย่างนี้มันเป็น คำที่อยู่ในใจเรานึกเอาคิดเอาอันนี้ของปลอม แต่ถ้าเรามองไปที่แก้วเนี่ยเราเห็นสีน้ำตาลดำๆอันนั้นนะคือชาดำปรากฏขึ้นที่ตา ของจริง เอามือไปจับ ที่แก้วมันเย็น ไอ้ความเย็นปรากฏที่มือตอนจับแก้วเนี่ยของจริง มันคนละเรื่องกันนะ ไอ้ความคิดกับความจริงที่เราสัมผัสได้ นะ ชาดำเย็นมีรสหวานอย่างเงี้ย ไอ้ความหวานเนี่ยที่เรานึกอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงอ่ะแต่ถ้าเรายกแก้วชาดำเย็นขึ้นมาดื่มเนี่ย ความหวานกระทบที่ลิ้นนั่นน่ะของจริง ไอ้ความหวานมันพูดได้ไหมไม่ได้หรอก ความร้อนก็พูดไม่ได้ เจ้าคุณนอท่านถึงบอกว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ แต่ถ้าในใจเรา มันพูดทั้งวันถึงเราไม่เอ่ยปากออกมามันความคิดเนี่ยมันก็มีตลอดในใจเรา คิดนู่นคิดนี่อะไรต่างๆแยกความคิดออกไป แยกความรู้สึกให้ได้ ไม่ใช่นึกเอาคิดเอาวิปัสสนามันต่าง กับวิปัสสนึก นะตอนผมปฏิบัติใหม่ๆครูบาอาจารย์ท่านว่าผม บอกว่าไอ้ท่านนะมันวิปัสสนึก คือมันคิดเอาคิดเอาไม่เข้าใจนะผมตอนนั้นนะว่าหลวงพ่อเขาว่าอะไรวะวิปัสสนึก นึกเอาอะไรเงี้ยไม่รู้หรอกนั่งทำสมาธิพุทโธอะไรไปก็ ไม่เข้าใจหรอกมันก็ไม่ขึ้นวิปัสสนา มันนึกเอามันก็วนเวียนอยู่ในของปลอมในความคิดนี่แหละ คิดเอา ความสงบความอะไรนึกเอาคิดเอาไปเรื่อย ความสงบก็เหมือนกันความสงบจริงๆมันก็ไม่ได้ อย่างที่เราคิดหรอก รสชาติของความสงบ ก็คือของจริงไอ้คำว่า ความสงบที่กำลังคิดอยู่มันก็ของปลอม วิปัสสนาคือการเข้าไปถึงความจริงสัมผัสกับของจริง ที่พ้นจากความคิดของจริงนิ่งเป็นใบ้ เอาให้เข้าใจความหมาย แยกกันความคิดความรู้สึกให้ได้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าต่อไปกันนี้แหละ